ทีมงานอัลฟ่าท่านผู้ชมดึงเรือโป๊เบา ไปแบบชิวๆสบายๆเร่งเครื่องนิ่งๆ ทำเชือกสั้นเพราะว่าเรือ อยู่ในแม่น้ำป่าสักคดเคี้ยวนะคะแม่น้ำคดเคี้ยว เดี๋ยวพ้นจากสามแยกวัดพนัญเชิงไปก็จะปรับเชือกยาว ไปฉิวเลยสวยงามมาก สามเรือโป๊ะนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศชายแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้น้ำทะเลหนุนขึ้นสูงนิดนึง ขึ้นขึ้นลงลง เรือโป๊ะลำสุดท้ายจะเล็กกว่าเขาสักหน่อย อย่างที่ตุ้มเคยบอกนะคะเรือโป๊ะมีหลายขนาด ส่งท้ายโดยทีมงานอัลฟ่านัมเบอร์ห้าค่ะ สะดวกก็มาเที่ยวอยุธยานะคะท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูงวัดติดแม่น้ำและหลายวัดนะคะก็จะมีขบวนเรือวิ่งผ่าน แม่น้ำเจ้าพระยาจุดตั้งแต่ ป้อมเพชรไป นะคะจุดป้อมเพชรไปขึ้นถึงอ่างทองก็จะเป็นแม่แม่น้ำเจ้าพระยาที่มีเรือขนดินขนทรายวิ่งผ่านนะคะเรือน้ำตาลเรือข้าวสาร เพราะว่าจุดป่าโมกมี โรงงานเยอะนะคะติดแม่น้ำ ส่วนแม่น้ำป่าสักขึ้นไป ถึงสระบุรีก็มีเยอะ ขนสินค้ากันโห หลายโรงงานหลายโกดังนะคะจุดนครหลวง วิ่งเลยไปท่าเรือก็จะมีทั้ง หินโรงงานหินแล้วก็เลยไปอีกก็จะเป็นปูนซีเมนต์ สินค้าเยอะแยะมากมายในแม่น้ำป่าสักนะคะวิ่งผ่าน หน้าวัดพนัญเชิงนี้เรือเยอะมาก ชมบรรยากาศนะคะเช้าตรู่เจ็ดนาฬิกาเศษๆแต่แดดเปรี้ยงเลย <laughs> แดดยังกระเที่ยง ตบท้ายด้วยเรือน้ำมันสักหน่อยแหม มาดิเครื่องเงียบมาเลยท่านผู้ชม อันนี้จะย้อนแสงเดี๋ยวตุ้มให้ดูเรือน้ำมันนะคะ ขนส่งน้ำมันลักป่าสักหนึ่ง เครื่องเขาเงียบมาก ตุ้มบอกแล้วว่าแม่น้ำป่าสักคึกคัก อันนี้เอาน้ำมันออกแล้วนะคะท่านผู้ชม น้ำมันออกแล้ว ถ้าวิ่งเข้าก็เอาน้ำมันไปส่ง มีตั้งแต่ลักป่าสักหนึ่งถึงลักป่าสักหกนะคะ ที่ตุ้มเห็นวิ่งเส้นนี้นะคะ บรรยากาศ สวยมาก เรือน้ำมันนี่เครื่องเงียบนะคะ ถ้ามากลางคืนนี่เห็นแต่ไฟวิ่งมา ไม่มีเสียงเลย เครื่องเขาเงียบมาก วิ่งทั้งกลางวันกลางคืนแล้วค่ะ ส่งน้ำมัน ก็ส่งหลายที่เนาะ ส่งหลายบริษัท ส่งหลายที่นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม เริ่มจะมาฉาย เรือสินค้าเรือขนส่งให้ท่านผู้ชมชมนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกท่านเลย ไปแล้วนะคะ